อ่ะตัวนี้คืออะไร อันนี้คือเราเรียกว่าแป้งฉ่ำโบ๊ะแป้งฉ่ำโบ๊ะคืออะไร แป้งฉ่ำโบ๊ะคือมันเป็น BB ได้ เป็นคอนซีลเลอร์ได้ เป็นครีมกันแดดได้ แม่เจ้ามีที่ไหน ทาหนึ่งอันหมดจบทั้งมวลคืออยู่ในอันนี้เดียวนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าดีมากครูจิตาใส่รกกุหลาบบังเลียเข้าไปด้วย เพื่อให้ผิวหน้าคุณชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นไม่หน้าไม่แห้งนะคะ แล้วเวลาที่ตัวนี้ยิ่งเจอน้ำหน้ายิ่งวาวนะคะ เป็นแป้งซึ่งมหัศจรรย์ครูสิตาใส่พลังงานหินเข้าไปด้วย เพื่อให้คุณโปรแกรมจิตเวลาทาสามารถ คิดเลย ใครเจอกูรักกู ใครเห็นกูหลงกู หน้ากูสวยวันสวยคืนเงินเข้าแล้วเข้าอีกสามารถปกแล้วพูดสิ่งที่ดีๆเข้าไป อันนี้คือความเชื่อ เชื่อก็เชื่อก็ทำตาม ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำแต่สิ่งที่เราพูดไป เฮ้ย ถ้าเราจะแช่งตัวเอง เราก็พูดให้เราตัวเองเราดีๆดีกว่าไหมมาแช่งตัวเองตื่นเช้ามาแม่งซวยชิบหายจะพูดเพื่อถูกไหมเพราะฉะนั้นเราพูดไปสิใครละใครเจอกูหลังโลกกูใครเห็นกูหลงกูนะคะลูกค้าเข้ามาเยอะแยะเงินทองไหลมาเทมาเงินเข้าแล้วเข้าอีกเข้าถล่มทลายเงินทุกสกุลเข้ามาหาฉันแบบง่ายๆสบายๆอ่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่คือการโปรแกรมจิต สำหรับแป้งตัวนี้มีแป้งตัวไหนบ้างคะที่ทำให้คุณแบบนี้ไม่มีนะคะโอเคใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะคุณสามารถคลิกเข้าไปใต้วิดีโอนี้นะคะเพื่อไปเป็นสมาชิกของบริษัทฟรีค่าสมัครไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นสินค้ามีมากมายเห็นไหมคะเยอะแยะมากมายคุณสามารถคลิกเข้าไปได้เลยมีทั้งผ้าปูนอนชุดนอนลิปสติกยาสระผมครีมนวดผมเยอะมากนะแต่วันนี้มารีวิวทีละตัวทีละตัวให้ทุกคนรู้ก่อนว่าสรรพคุณแต่ละตัวคืออะไรและหลังจากนี้รู้แล้วก็ค่อยเข้าไปนะคะเพื่อสไลด์แล้วสั่งซื้อสินค้าได้เลยคุณอยากกินอยากใช้อะไรคุณสามารถซื้อเข้าไปได้เลยกระเป๋าก็มีนะคะกระเป๋าทั้งเล็กทั้งใหญ่มีทั้งหมด8สีเยอะมากนะคะลิปสติกก็มี2แบบเยอะจริงๆนะคะเอาที่คุณสบายใจเลยเพราะโลกออนไลน์มันมาแล้วเพราะฉะนั้นคุณสมัครเถอะฟรีนะคะ ต่อไปในอนาคตไม่ต้องออกจากบ้านแล้วค่ะแค่สไลด์ไป กิ๊กหยิบใส่ตะกร้ากิ๊กจ่ายตังของส่งถึงบ้านโคตรสบายนะ สมัครเลยจ้านะคะไปแล้วค่ะ